และเราก็มาอยู่กับที่ มายคราฟเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะฮะ ตอนที่ผมเคยสัญญา เคยตามที่ผมเคยสัญญาไว้ ตอนนั้นว่าจะเล่นเอาชีวิตรอด หนึ่ง จุดสิบเจ็ด เนี่ยครับผม ตามสัญญาเนาะ ที่ผมเคยพูดไว้ว่าจะเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเจ็ด คนเดียว นี่ไงสัญญาไหมล่ะ ผมได้ลงมอดมอดหนึ่งไปนะ อืม โอเค เอ้าทุกคนผมครับผิด ครับเยอะเกิน กดลบไป ปิดแอคเนาะ ถามว่าทำไมผมครับคอยมาทำไมนี่ครับ เอ้า ไม่ตัดหมดเหรอ ผมก็ลงแล้วนะ เราตัดทีเดียวได้ทั้งต้น ผมตัดแล้วมันไม่ได้อะ นี่ โอ้บักทุกคน ผมจะไปหาแก้แล้วนะ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแก้เนาะ โอ้ เสียดาย มันจะมีลาวา โอเคนะ ทิ้งไป ยังไม่ต้องการ มันผมยังไม่ต้องการใช้มันตอนนี้ แต่ผมต้องการของ คราฟของนะฮะ เดี๋ยวจะไปกดหินกัน ผมจะไปทางนี้แล้วกันจะเจอ โอ้มันมีป่าล้วนเลยนะทุกคน อืม ถึงแล้วเลย อืมมันก็เป็นป่าล้วนเลยกระตุกขออภัยด้วยนะครับผมบอกแล้วนะ มันกระตุกมากเลยเครื่องผมสเปกกาก นี่ไง เพิ่มเสียงหน่อยเนาะ แต่ท่านผู้ชมไม่ได้ยิน ถ้ากระตุกมันก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่สเปคเครื่องผมกาก เนาะ ไม่ต้องว่ากันเลย บางคนก็อยากให้ทำนะฮะ สำหรับนะผมเดานะ ถ้าคลิปต่อไป ผู้ติดตามไม่ขึ้นผมจะจะไม่ทับลงนะครับผม จนกว่าผู้ติดตามผมจะขึ้นนะฮะ คลิปอื่นน่าจะลงคลิปแนวเอาชีวิตรอดนี้จะยังไม่ลงนะครับผม วันหลังผมจะไปลงมอดแบบ ตรงนี้มันจะเป็นแบบ เออ เออนะฮะ เวอร์ชันนี้เออผมเพิ่งกลับมามาเล่นเวอร์ชันเหมือนเขาเนาะ มานี้เขาจะมีอสรสด้วยนะครับผม น้องอสรใช่ไหมผม พูดชื่อถูกไหม พูดชื่อผิดก็ อภัยกันด้วยนะครับผมเพราะว่าผม ไม่ค่อยจะดู Minecraft เลยนะฮะจะเล่นอย่างเดียวเนาะไม่ค่อยได้ ดู ผมก็ดูนะ เดี๋ยวเราจะลงไปฆ่าแมงมุมตัวเมื่อกี้นะฮะ ทุกคนเห็นไหมตัวแมงมุมเมื่อกี้ แต่ผมเยอะอยู่นะ นะ ผมจะเจอ ตามทุกคน เอาละ มาเลย มาเลย มาเลยตายใช่ไหม นะผม ขอใส่สักอันหนึ่งนี่นะฮะมีแร่หน่อย ผมต้องขอ ตัวหนึ่งอันก็ยังดีนะ ขอขอนะ น้องสองมันไป ที่ที่สว่างก่อนนะฮะ ผมขอขุด ถ่านก่อนนะฮะ เพราะเราต้องการถ่านนะฮะ ตอนแรกผมจะเปิด เอฟ พี เอส ไปบ้าง น่าจะไม่ได้เอาผม ผมมาฝั่งนี้แล้วกัน อันนี้อะไรอ่ะ ถ้าผมลงฝั่งนี้ ดีกว่า แล้วเดี๋ยวฝั่งนี้ค่อยกลับมาลงนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปลง นี่กันก่อนเนาะ จะอุดโอ้แต่เวอร์ชันนี้มัน ใช้อย่างอื่นอุดไม่ได้ อุดไป เราจะเดินตัดพัดเลยนะ แล้วก็ขุดมา เลยว่าทุกคน โอ้คลิปน้องเขียว เวอร์ชันนี้ผมว่านะ เขาควรจะชอบ creeper น่าดู creeper เต็มเซิร์ฟเลยผมเคย เล่นมาก่อนแล้วนะ ผมที่เล่นมาก่อนแล้วว่าเลย ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วนะ เออกระเจี๊ยบ เดี๋ยวผมไม่ค่อยได้สู้เลย ไม่สู้ monster อันเสียงอะไรมันเยอะจังวะ เวอร์ชันนี้ monster น่าจะเยอะนะฮะ มีดินแดนใหม่มา สองดินแดนใช่ไหม เนี่ยมีดินแดนทั้งใหม่แต่ว่าไง ไม่รู้นะไม่ใช่ไหม ก็ต้องให้ผมใส่ shader นะครับผม เดี๋ยวอยากใส่จะใส่ให้ถ้าเล่นดี ถ้าผมมือถือดีผมจะใส่ให้เนาะ ขอขุดถ่านก่อนนะฮะ มันน่าจะกระตุก อยากเจอเลวีนมากเลยครับทุกคนแล้วก็อยากเจอเพชรแบบ อี พี แรกเลย เจอเพชรนะ ผมอยากเจอเพชรตั้งแต่ อี พี แรกเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าตอนนี้ผมดีใจเลยนะ เจอเพชร อี พี แรกนี่โคตรจะดีใจ เฮ้ยตรงนี้เหล็กเยอะจังวะทุกคน โอเคทุกคนแล้วก็ ไม่บอกนะว่าผมจะซีกอะไรไม่ต้องรู้นะคะทุกคน เหมือนกันนะว่ามันซีกนี้มันจะทำให้ ให้ผมดีหรือเปล่านะฮะ อันนี้มันเป็นแร่ใหม่ชื่อทองแดงนะฮะ อ่าเขาเล่นเขาอัด เออ เอาชีวิตรอดหนึ่งจุดเจ็ดนานแล้วผมเพิ่งกลับมาอัด เออนี่เขาไปไกลแล้วนะ อันนี้เขาไม่ค่อยนิยมแล้วนะ น่าจะนิยมอยู่มั้งแล้วมั้ง เออแล้วก็มีอะไรนะหินยอกหินหินงอกหินย้อยเนาะ ยอกย้อยหรืออะไรเนี่ยแหละอ่ะ กดตามเดินโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระตุก เห็นความแหลกไหมครับทุกคน ศาสตร์ผมโหลดแอปใหม่แล้วนะ มันแจ้งเตือนอีกวะเนี่ย งานเจมบัสเตอร์เกมเมอร์ โอ้ยกระตุก กระตุกเลย แหลกเลยเมื่อกี้ ถ้าเป็นพวกไอดีแท้มันจะไม่กระตุกเลยนะเพราะเขาจะปรับของ ของตัวเกมมาให้เลยนะครับผม สามกิกมันนานได้ขนาด ปรับเปล่าๆคน อันนี้ผมเต็มเร็วเนาะเลยไม่ได้ อันนี้ผมอัด Free Fire ไปแล้วถ้าผม ได้เยอะนะไอดีเก่าผมก็ ติ้งหน่องไปแล้วนะผมไม่ได้เฮ้ย โอ้โหทุกคน เออ อุ้ย เจอซิกเฮ้ยซิกนี้มันจะเป็นซิกดี แน่นอน เฮ้ยทุกคน ตามขอว่ะ เฮ้ย คนซิกดี ซิกดีมากเลยนะฮะใครไปดูคลิปคนอื่นมาน่าจะรู้นะว่าซิกนี้คือซิกอะไร <laughs> อะไรนะฮะว่าเป็นความจริงผมรู้อยู่แล้วแหละว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ย ผมจะพูดไว้ก่อนนะอย่าว่าผมนะ ผมรู้ทุกตำแหน่งของเพชรเลย อย่าว่าผมเสกนะครับผม ผมรู้ตำแหน่งทุกตำแหน่งเลยนะคะที่มันอยู่ แต่อาจจะมีบางที่หนึ่งที่ผมลืมนะมีที่เดียวที่ผมลืม ที่เหลือจำได้หมดเลยนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ไปนี่ผมดูนะ ตอนนี้ผมเคยเล่นกับน้องไปแล้วนะตอนอ่านแล้วที่ตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิป ตอนนั้นผม โหลด Minecraft นี้ไม่ได้ตอนนั้นยังไม่รู้นะ นะครับผมว่า มันสามารถอันนี้ได้เนาะ อะไรนะมีแอปอะไรคุณอัดคลิปอยู่อย่ามาพูดกวน ทุกคนผมตาย อี พี แรกเลย อะไรเนี่ยปุ่มเดินผมก็ปรับอะไรของผมวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปเอาของก่อนเนาะ ขอตัดเลยแล้วกันเดี๋ยวมันจะเสียเวลา เฮ้ยตัดสิ คือทุกคนผมก็ต้องหาแร่ใหม่อะไรอีกแล้วนะฮะทุกคน โอ้ตกลาวาตายตั้งแต่ อี พี แรก บาบอ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวของแค่นี้ทุกคน สร้าง pickaxe ใหม่เนาะ นี่ไงทางที่ผมตก ทุกคนดูผมไปผมไปปิดขยายการขยายอะไรของมัน เนี่ยแล้วผมต้อง ตกลงไปเลยนะฮะ ไปคุยกับล่ามะม่วงเลยตอนนี้มีเพชรให้ไหม ทีนี้ผมไม่รู้นะว่ามันมีเพชรให้ไหม ไม่มี โอเค ก็ต้องหาเหล็กใหม่นะฮะ หลกนะ ผมหลก ความประมาทของตัวเอง ตายเลยปะเนี่ย โอ้ ผมก็ต้องหาทางอะไรอีก เออ รู้อะไรเมื่อกี้อ๋อไม่ใช่ตาฝาด ขอก่อน คุณแร่เหล็กก่อนนะฮะท่านผู้ชม อย่าเสียงดัง เออไปทานนะเอาก่อน เดี๋ยวเราจะไปหาที่ที่ผมบอกว่าผมรู้ตำแหน่งเพชรนะฮะ นะครับทุกคน ไปถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย เออก็รับชมกันเลยแล้วเนี่ยว่า เนาะเดี๋ยวนี่ในในทางนี้ผมจำได้ เล่นบ่อย ฮะเฮ้ยสัตว์เลี้ยงใหม่ผมเจอทุกคน เฮ้ยผมเจอสัตว์เลี้ยงใหม่
นี่บ่ไฟฟ้าบ่บ่
น้องอัสลอตทุกคนผมเจอน้องอัสลอตอ่ะ ผมจะต้องการหินประมาณ เก้าอันแปดอันนี่ คนเนาะ เฮ้ยทุกคนมันผม ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าผมจะโชคดีอะไรขนาดนี้เออ ทุกคนผมยังไม่สนใจตอนนี้ ตอนนี้ผมต้องการ ก็จะ ต้องการถัง นะนะทุกคน น้องอัสลอตจะเพิ่งหายไป อัสลอตต้องอยู่ไหม เฮ้ยอัสลอตสีน้ำตาลใช่ไหม เออใช่ใช่ใช่สีน้ำตาล โอ้แต่แล้วมันเป็นสีอะไรอ่ะ ผมขอว่ายน้ำได้ไหม ตืดอาตืดตืดอุ้ยสอง คนไม่ใช่อัสลอตสองตัว โอ้โชคดีเลยทุกคน เหลืออันสุดท้ายนะฮะ เหลืออันเดียวอันเดียวอันเดียวโอเคทุกคนหมดได้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะไปทาง ทางน้ำนะฮะ ไม่ทาง น้องอัสลอตอันนี้ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ตักไง ดื่มวิธีตัก นะทุกคนตักผมไม่เคยตักพวกนี้ด้วย โอ้ได้แล้วได้แล้วผมได้อัสลอตแล้วครับ คุณผู้ชมผมได้อัสลอตแล้ว ต้องการโล่มากตอนนี้ต้องการโล่ ไม่มีโล่ผมอยู่ไม่ได้ อืมเสียวตายมากเลยตอนนี้ พอเก็บพอใส่โล่ก่อน อ่ะ ผมได้น้องอัสลอตก็โชคดี โชคดีมากเลยนะ แค่ว่าผมไม่โชคดี เออทุกคน เดี๋ยวผมมาหลังผมจะปรับ เอ ฟ พี เอส ด้วยเนาะ ทำไมมันเล่นได้ยาวจัง แต่มันน่าจะใกล้จบแล้วมั้งลามั้งนะ มั้งนะครับทุกคน โอเคผมจะลงไปที่นี่ ตรงนี้ที่ผมบอกท่านผู้ชมนะว่ามันมีใจมัน ฟังไว้ได้เออ ทุกคน โอเครู้เรื่อง เวอร์ชันนี้ไม่ได้ครับผม เสียใจเวอร์ชันนี้มัน ไม่ใช่ตอนที่ผมคิดไว้ มันมีแต่ทางประหลาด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  นะฮะอันนี้น่าจะจบในทำด้วย โอ้ อืมนานนะ นานนานนาน โอเค อ๋อ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไป เอา เพชรจากนั้นน่าจะมีนะ อัสลอต อ๋อเมื่อเราตักตัวเลยเราต้องกดค้าง เนาะ ผมไม่ค่อยได้ตักตัวเลย ก็บอกไปแล้วใช่ไหม แล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ตักนะ โอ้ผมจะเจอ สิ่งของบางอย่าง ผมจะไม่ผมจะกดดีๆนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอไปหาแร่ก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้เออรอเดี๋ยวรอให้มันปิดเอง จะดีกว่า โอเคเดี๋ยวก็ ขุดแร่เหล็กก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เออเดี๋ยวผมปิดเองก่อนรอคลิปนี้